พี่น้องครับพอแล้วพอแล้ว มาหาเก็บเห็ดครับสามดอกบักใหญ่เลยครับบานเทอเลอเลยครับผม โอ้ยมีซ้ำนี่ครับปลานี่ขึ้นหน่อยเถอะวะ อีกแล้ว ดอกเริ่มเทาแล้วพี่น้องครับ ดูค้อนใหม่เลย พี่น้องครับพออีกแล้วครับผม พูดครับ จะดอกงามๆครับเดี๋ยวนี้ ปลานี่ นี่ครับดอกนี้ใหญ่เลย พี่ครับ นะครับ ปลานี่งามอยู่ครับพี่น้อง ยังตุ่มๆอยู่ สุดยอดครับผม มันหมานแล้วครับพี่น้องครับ ได้ปนแล้ว พี่น้องครับพี่น้องครับ พออีกแล้วครับ พุ่นนะพี่น้องขาวออกลากเลยครับ ขาวออกลากเลยครับ วืดปลานี่ พุ่น นี่ครับ ปาด นะครับ ของแท้ครับปลานี่ครับสุดยอดครับผม นี่ครับนะ เออขายาวๆงามมากครับ สรุปผลงานพี่น้องครับ นี่ครับกำลังเอาออกจากกระตาครับ เต็มกระตาหมอกกอกครับ พี่ครับ เอาออกมาใส่ถาดครับ ตัวนี้ดอกบานครับพี่น้อง เห็ดแดงก็ได้เห็ดปวกแดง กับเห็ดดอกงามๆครับนี่เป็นจูมเป็นจูมนะครับ ได้เต็มกระตานี่ครับพี่น้องเอ้ยคักขนาดเห็ดมือ ฝนสิตกก่อนครับ มาสั่นสิอยู่ดนกว่านี้อยู่ครับฝนกำลังสิมา ย่านหลงป่าพี่น้อง ดอกงามๆครับผม